生まれ変わる今を脱ぎ捨てて Precious life Glory days 一度だけの
เอาละครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links เช่นเคยครับทุกคน โดยวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิว deck VenDread นั่นเองครับ ก็เป็น deck ซอมบี้ deck แรกที่ผมรีวิวในช่องนี้เลยนะพูดตามตรง <laughs> เพราะปกติผมไม่เคยเล่น deck ซอมบี้มาก่อนนะ ไม่ชอบด้วยจะมีแค่พวก deck แวมไพร์ที่ผมชอบนะ โอเค deck VenDread นะครับเป็น deck ที่เรียกว่า deck ลดราคาได้ครับ เพราะว่า deck VenDread เนี่ยจะมีบล็อกสำคัญอยู่บล็อกหนึ่งครับนั่นคือบล็อก Curse of Death ซึ่งบล็อกนี้เป็นบล็อกเก่าครับ และจะเป็นบล็อกที่ลดราคาในช่วงอีเวนต์แคมเปญของมันเนอะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่น deck เนี่ยผมแนะนำว่าให้เปิดตอนลดราคานะ ถ้าไม่ลดราคาก็ไม่แนะนำให้เปิด อันนี้ก็ย้ำนิดนึงเนอะเพราะว่ามันไม่คุ้มอ่ะแล้วก็มันยังมีอีกบล็อกหนึ่งครับที่สำคัญมากของ deck VenDread นะคือตัวนี้อ่ะ VenDread Savior มันจะอยู่ในบล็อกของ Lord of Barrel ซึ่งบล็อกเนี้ยยังไม่ลดราคา ท่านก็ไปเปิดเอาเองเลยนะ แต่จริงมันก็มีแค่ใบเดียวนะบล็อกเนี้ย เพราะฉะนั้นตัวที่สำคัญสุดจะเป็นบล็อกเก่ามากกว่าคือบล็อก Curse of Death นะสำหรับ deck นี้ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีเปิด โอเค เรื่อง skill ตัวละครครับ แน่นอนว่า deck VenDread มันเป็น deck สายพิธีกรรมนะ skill เราก็ต้องหาพวกพิธีกรรมนะ โดยมันก็จะมีหลักๆอยู่สาม skill นะสำหรับสายพิธีกรรม จะมี Master of Light หนึ่งครับ กับ Master of Light สอง และอันสุดท้ายครับจะคือ Master of Light Level Duplication ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่ชื่อ Master of Light สาม ไปเลย อันนี้ก็งงเหมือนกันนะ ก็ Master of Light หนึ่งครับ มันจะเป็น skill ในการเปลี่ยนมือครับ พวกแบบเอา monster ขึ้นมือ หรือเอาเวทขึ้นมือแบบสุ่มประมาณนั้นเนอะแต่ข้อเสียมันคือต้องเสีย life point ก่อนพันหนึ่งถึงจะใช้ได้ แล้วก็ skill ที่สองครับ Master of Light สองเนอะ Master of Light สองครับ ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ามันมีแค่คนเดียวครับในเกมนี้ นั่นคือตัวละครของอาซึกะเทนจูอิน <laughs> ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะ เพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยบอกว่าอาซึกะมันไม่มี skill อะไรดีเลยนะ เออผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ เออผมจะไม่ล้ออาซึกะมันนกกับจูได หรือไม่เอาอาซึกะไปล้อกับลุงอ้วนอีกต่อไปแล้วนะ <laughs> ก็ skill Master of Light สองครับ เมื่อเริ่ม duel จะเสกใบนี้มานะ Ritual Cake ซึ่ง Ritual Cake เนี่ยมันมีความสามารถทำให้ monster Ritual เราไม่โดน target หรือถูกทำลายจาก effect monster ก็ถือว่าดีมากครับ แล้วก็ skill สุดท้ายครับเป็น Master of Light สาม ครับ ไม่ใช่ สาม สิ Level Duplication เออ มีความสามารถในการเปลี่ยนเวลเนอะโดยการแสดง monster พิธีกรรมในมือเราใบหนึ่ง แล้วก็เลือก monster บน field ใบหนึ่งครับที่ที่เผ่าเดียวกัน โดยทั้งสองตัวที่เลือกครับไอตัวบน field เราอะจะมีเลเวลเท่ากับตัวที่แสดงในมือนะก็เป็น skill ปรับเลเวล ก็ถามว่าอันไหนดีสุดผมก็คิดว่า Master of Light สอง ของอสึกะน่าจะดีสุดนั่นเองครับนะเพราะว่ามันเป็น skill แบบอะไรอะทำให้ monster เราไม่โดน target หรือทำลายจากเอฟเฟกก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ หรือใครจะใช้ skill หนึ่ง สาม ก็ได้นะแล้วแต่ โดยพวก Master Light หนึ่งเนี่ยมันจะมีในตัวของพวกเปกาซัสพวกยูกิพวกบาคุระถ้าจะไม่ผิดนะจะมี ส่วน Master Light สอง มีแค่อสึกะเนอะแล้วก็ Master Light สามครับไม่ใช่สิ Level Duplication จะมีในตัวพวกเปกาซัส แล้วก็เพย์เมเกอร์อาซึกะมีแค่ สาม คนนี้นะ ก็ deck เวนเดสนะถ้าใครจะเล่นเนี่ย ผมแนะนำครับว่าให้เปิดตัวของบล็อก Curse of Death ไอ้บล็อกเนี่ยให้ครบ สาม ไปเลยครับ เพราะว่าเราจะเอาตัวของใบเนี้ยสามใบ แล้วก็อีกตัวคือใบนี้กาเว่ใบเนี้ยสามใบ คือถ้าสองใบเนี้ยครบสามครับ มันจะเล่นง่ายขึ้น และก็เก่งด้วย แล้วก็มีอีกใบหนึ่งครับที่เป็นแขกรับเชิญพิเศษครับ เรียกว่าเป็นไม่ได้ก็ควรมีติดไว้นะ ผมแนะนำโดยส่วนตัวเลยก็คือตัวของ Borreload Dragon ไอตัวนี้ผมได้ใช้บ่อยนะพูดตามตรงเล่น deck เนี่ยโดย Borreload เนี่ยมันจะอยู่ในบล็อกของ Lord of Barrel ซึ่งมันอยู่บล็อกเดียวกับของไอตัวนี้แหละ ตัวของ Vended อาเซเวียอยู่บล็อกเดียวกันเลยนะก็เป็นได้คนติดไว้ หรือจริงๆ ใครจะใช้พวก Monster Link ซี่ใบอื่นก็ได้เหมือนกันนะ พวก Topologic Dragon อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ผมแนะนำเป็นตัว Borreload ดีกว่า <laughs> ในความคิดส่วนตัวผมนะ ตัวของ r e v e n d e d Slayer ครับ เป็นพิธีกรรมเวลหกเนาะ วิธีเรียกคือใช้ Spell Ritual Vended ในการเรียกนะ ก็คือสองใบนี้ จะมีอยู่สองใบนะสำหรับ deck นี้มี Evolution กับใบนี้จะชื่อ Origin อ่ะใช้ใบไหนก็ได้เรียก การนี้ครับมีความสามารถถ้าการได้ต่อสู้กับ monster ศัตรูครับ ในช่วงคำนวณความเสียหาย เราสามารถ remove ซอมบี้ในสายออนเกมใบหนึ่งทำให้การนี้ attack บวกสามร้อย ก็ปั๊มได้แค่ สามร้อย แต่จริงๆ เราไม่ค่อยได้ใช้ skill นี้หรอกหลักๆของตัวเนี้ยมันจะดีตรง skill สุดท้ายครับ นั่นก็คือถ้าการเนี้ยที่อัญเชิญแบบ ritual มาใช่ไหมถูกส่งลงสุสานครับ เราสามารถค้นหาการ์ดเวท spell ครับ ritual จาก deck ขึ้นมือได้ใบหนึ่งแล้วก็ส่ง monster เวนเดสจาก deck หนึ่งใบลงสุสาน เอฟเฟก นี้ครับใช้งานได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเนาะ ก็ง่ายๆครับ ถ้ามันถูกส่งลงสุสานเนี่ย คือไม่ว่ามันจะถูกทำลายจาก battle ถูกทำลายจากเอฟเฟกหรือถูกเอาไปเป็นวัตถุดิบลิงก์แล้วลงสุสานเนี่ยก็ใช้เอฟเฟกนี้ได้ อันนี้คือความเก่งของมันนะ แล้วมันก็สามารถหาพวกการ์ดเวทขึ้นมือได้ แล้วก็ถมสุสานได้ ซึ่ง deck เวนเดสเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีการใช้สุสานได้คุ้มมากบอกตรงใช้สุสานแบบเป็นว่าเล่นเลยนะสำหรับ deck นี้ แล้วก็ตัวต่อมาครับ ตัวของ r e v e n d e d Executor ครับ ตัวนี้เป็นเวลแปดนะวิธีเรียกก็ใช้พวก Ritual Spell Vended ในการเรียกเนาะ การนี้ครับจะถือว่าชื่อ r e v e n d e d Slayer ครับ ถ้าอยู่บน field ก็คือตัวนี้มันจะมีชื่อเหมือนกัน ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันแหละ ถ้าให้เดานะดูจากรูป <laughs> การนี้ครับมีความสามารถนะ ถ้ามันอยู่บน field เนาะศัตรูไม่สามารถ target การ์ดบน field เราได้เลยยกเว้นตัวตัวนี้อ่ะคือมันต้อง target ตัวนี้เท่านั้นนะง่ายๆ แล้วก็ความสามารถครับ ถ้าการ์ดนี้ที่เจอแบบ ritual มาถูกทำลายจาก battle หรือ effect card ต้องสามารถค้นหา Vended การ์ดจาก deck ขึ้นมือได้ใบหนึ่งเอฟเฟกนี้ใช้ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้ง ก็อันนี้จะใช้ยากนะ เพราะว่าต้องถูกทำลายจาก battle หรือ effect แล้วก็หยิบได้แค่ใบเดียวไม่มีการถมอ่ะก็ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ แต่จริงๆก็เก่งนะสำหรับตัวของ Vended Executor เนี่ยมันจะมี combo อยู่ แล้วก็ตัวต่อมาครับตัว เวลเจ็ดครับ Vended Battle Lord ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ต้องใช้ Ritual Spell Vended ในการเรียกเนาะ เอฟเฟกครับคุณสามารถ remove Vendread การ์ดจากสุสานหนึ่งใบออกนอกเกม แล้วเราก็ประกาศการ์ดครับมาชนิดหนึ่ง โดยจะมีให้เลือก monster เวทหรือกับดักเลือกมาชนิดหนึ่งครับ โดยไอ้ที่เราประกาศไปครับศัตรูไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์การ์ดประเภทนั้นได้ใน turn นี้ สมมุติเราประกาศ monster ใช่ไหม turn นี้ศัตรูห้ามใช้งานเอฟเฟกต์ monster หรือถ้าเราประกาศเวท turn นี้ศัตรูห้ามสั่งใช้งานการเวทประมาณนี้นะมากครับความสามารถสุดท้ายนี่ก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน เมื่อการนี้ครับถูกส่งลงสุสานครับ คุณสามารถ add หนึ่ง ritual monster จาก deck ขึ้นมือได้ แล้วก็ทำการส่ง monster Vendread จาก deck ลงสุสานได้ใบหนึ่งเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้ง ก็เอฟเฟกต์นี้จะเหมือนกับตัวนี้ครับเอฟเฟกต์สุดท้ายนะก็คือ ถ้ามาอัญเชิญ ritual มา แล้วลงสุสานครับเราสามารถค้นหา monster ได้ แล้วก็ทิ้ง monster อันนี้หา monster พิธีกรรมนะ ส่วนอันนี้จะหาการ์ดเวทพิธีกรรม จะต่างกันนิดนึงเนาะ แล้วก็ตัวต่อมาครับเป็นตัวสามัญของ deck พิธีกรรมนะ คือถ้าใครได้ deck พิธีกรรมเนี่ยผมแนะนำว่าต้องมีบรรจูติดไว้ อ่ะใบนี้จะเป็นการ์ดสามัญสำหรับพิธีกรรมอยู่ในบล็อก Maximum Good ตามนะ ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะ เพราะว่ามัน search เวท search มอนได้ แล้วก็ที่เหลือครับจะเป็นพวก monster ลูกกระจอกของมันนะ แต่เรียกว่าไม่ธรรมดานะพวกนี้บอกไว้ก่อนไอ้พวกลูกกระจอกมันเนี่ยเรียกว่าแบก deck นี้เหมือนกันนะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกันไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นซอมบี้ฝูงชนมั้งไทยเดา มันมีความสามารถสองอย่างนะครับ ตัวนี้ครับถ้าถูกทำลายจาก Battle หรือ Effect สามารถเชิญพิเศษตัวนี้กลับมาได้ แล้วก็ความสามารถครับ ถ้าการเนี้ยถูกเอาไปไปเป็นวัตถุดิบในการเชิญแบบพิธีกรรมจากบน field ย้ำว่าต้องจากบน field นะไอ้ monster พิธีกรรมที่เรียกมาครับจะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่ม โดยเอฟเฟกต์เพิ่มก็คือ turn ละครั้งเป็นเอฟเฟกต์ความเร็วสูงด้วย เราสามารถเลือก monster อีกฝ่ายหนึ่งตัวครับที่จะเป็นพิเศษมารีมูฟออกนอกเกมได้เลย ก็คือแจกเอฟเฟกต์เพิ่มในซัพพอร์ตลูกกระจอกเนอะแต่ต้องถูกเอาเป็นวัตถุดิบจากบน field นะ ถึงจะได้เอฟเฟกต์เพิ่ม อันนี้ก็ย้ำนิดนึง แล้วก็ตัวต่อมาครับเจ้าพี่หมาครับพี่หมามีสอง skill เหมือนกันเนอะเอฟเฟกต์แรกครับถ้าการ์ดเนี้ยอยู่ในสุสานเราสามารถทิ้ง Vendread การ์ดในมือหนึ่งใบครับเพื่อจะพิเศษตัวนี้กลับมาได้ แล้วก็อีกความสามารถครับถ้าการ์ดนี้ถูกเอาไปเป็นวัตถุดิบในการพิธีกรรมจากบน field ย้ำว่าจากบน field เหมือนกันเนอะ monster ที่เรียกมาครับจะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มก็คือ turn ละครั้งเอฟเฟกต์ความเร็วสูง สามารถเลือกการ์ดไว้ก็ได้ศัตรูหนึ่งใบครับรีมูฟออกนอกเกมได้ ก็คือต้องเอาไป ritual จากบน field เนาะถึงจะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่ม แล้วก็ตัวต่อมาครับตัวของเหยี่ยวหรือนกสักอย่างไม่แน่ใจ มีความสามารถสองอย่างครับเอฟเฟกต์แรกถ้าการที่ถูกส่งสุสานครับคุณสามารถแสดง Vendread การ์ดหนึ่งใบครับในมืออัญเชิญพิเศษตัวนั้นกลับมาได้ สามารถอัญเชิญพิเศษตัวนี้ครับจากสุสานกลับมาได้เลย แล้วก็ความสามารถครับถ้าการ์ดถูกเอาไปเป็นวัตถุดิบในการพิธีกรรมจากบน field เนอะไอ้ monster พิธีกรรมที่เรียกมาครับจะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือหลังคำนวณความเสียหายครับถ้าการ์ดเนี้ย battle กับ monster ศัตรูให้จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งอันนี้ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ เป็นแค่ skill จั่วการ์ดต่อมานะครับตัวของอนิมาเนาะอนิมาครับสามารถรีมูฟการ์ดเนี้ยในสุสานออกนอกเกม แล้วก็เชิญพิเศษครับ monster Vendread หนึ่งตัวครับที่โดนรีมูฟอะกลับมาบน field ได้ ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างเก่งมากนะบอกไปก่อนตัวนี้เป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจำเป็นเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัวของ Vendread Claw Vendread Claw ครับถ้าการ์ดเนี้ย อยู่ในสุสานเราสามารถ remove monster zombie หนึ่งตัวออกนอกเกม แล้วก็จะพิเศษตัวนี้จากสุสานกลับมาได้ อีกความสามารถครับ ถ้าการนี้ถูกเอาไปเป็นวัตถุดิบในการพิธีกรรมจากบน field เนอะ monster พิธีกรรมที่เรียกมาครับ จะได้เอฟเฟกเพิ่ม ซึ่งเอฟเฟกที่เพิ่มมาก็คือ monster ตัวนี้ครับไม่โดน target จากการ์ดอีกฝ่าย ก็หมายความว่าถ้าท่านเอาตัวนี้ครับเอฟเฟกเพิ่มมานะไปให้ตัวนี้ได้ไอตัวนี้มีความสามารถคือศัตรูต้อง target ตัวนี้ใช่ไหม ซึ่งถ้าเรามีเอฟเฟกต์นี้เสริมมาศัตรูมันไม่สามารถ target ได้เลยนะผมบอกไปก่อน เรียกว่าเป็นอะไรที่โกงมากถ้าท่านสามารถเอาตัวนี้ไปแจกเอฟเฟกต์ตัวนี้ได้เนาะแล้วก็ต่อมาครับเป็นตัวของพวกเวทพิธีกรรมนะซึ่งสำคัญมากมี สอง ใบคือ Evolution กับ Origin เริ่มจาก Origin ก่อนแล้วกัน ก็สามารถอัญเชิญพิธีกรรมครับ monster จากสุสานหรือจากมือครับลงมาได้ โดยวัตถุดิบที่ใช้ครับสามารถสังเวยจากบน field จากในมือ หรือสามารถ remove monster ซอมบี้สุสานออกนอกเกมก็ได้เหมือนกัน โดยผลรวมเลเวลครับต้องเท่ากับหรือมากกว่าตัวที่จะเรียกลงมา ก็คือไอ้ตัวเนี้ยค่อนข้างเก่ง เพราะว่ามันสามารถลง monster พิธีกรรมครับจากมือจากสุสานได้ แถมวัตถุดิบเนี่ยสามารถใช้จากสุสานก็ได้ด้วยถือว่าดีมาก อีกความสามารถของการนี้ครับ ถ้า monster ไม่ใช่สิ ถ้า r e v e n d e d Slayer ของเราครับบน field จะถูกทำลายจาก Battle หรือ Effect เราสามารถ remove การเนี้ยในสุสานออกนอกเกมแทนการถูกทำลายได้ ก็ r e v e n d e d Slayer ครับจะมีอยู่ สอง ตัวนะคือตัวนี้กับตัวนี้ครับ ถ้าอยู่บน field มันจะถือว่าชื่อ r e v e n d e d Slayer อ่ะไอตัวนี้ไม่กันตายนะอันนี้ไม่ได้ชื่ออะไรเลย ใช้ไม่ได้กับใบนี้เนาะซึ่งไอตัวของ r e v e n d e d Origin เนี่ยไม่ติด one per turn เลยนะพูดตามตรง ท่านสามารถใช้กี่ใบก็ได้ต่อหนึ่ง turn ผมก็เลยแนะนำว่ามีเยอะยิ่งดีครับ แล้วก็ตัวต่อมาครับตัวของ r e v e n d e d Evolution อันนี้เป็น Evolution เนาะการนี้ครับสามารถเชิญ monster พิธีกรรมครับจากบนมือจากสุสานได้ โดยใช้วัตถุดิบครับจากบน field หรือในมือ และหรือส่งจาก deck ก็ได้ครับลงสุสานโดยโดยผลรวมเลเวลอ่ะต้องเท่ากับหรือมากกว่าตัวที่จะเรียก ก็ไอเนี่ยมันสามารถใช้วัตถุดิบครับในการ ritual จากสุสานได้ส่วนตัวนี้สามารถใช้จาก deck ได้ใบหนึ่งจำว่าแค่ใบเดียวนะ แล้วก็ monster ที่เรียกมาจากเอฟเฟกของการเนี่ยครับจะถูกทำลายใน end phase ถัดไป ก็คือเหมือนอยู่ได้ประมาณสอง turn แล้วก็ใบนะครับตัวของ Evolution เนี่ยสามารถสั่งใช้งานได้แค่ turn ละหนึ่งใบครับ ก็คือใบหน้าติด one per turn ใช้งานได้แค่ turn ละครั้ง ระวังไว้นะทุกคน อันนี้อาจจะพลาดได้ แล้วก็ใบสุดท้ายครับจะเป็นตัวของ Westfield เนอะ Westfield เนี่ยมีความสามารถ สอง อย่างครับเอฟเฟกต์แรกก็คือทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ค้นหา monster เวนเดตจาก deck ขึ้นมือได้ ส่วนอีกความสามารถครับ เมื่อ monster เวนเดตเราทำลาย monster ศัตรูครับ remove monster เวนเดตสารออกนอกเกมใบหนึ่ง monster เราครับจะโจมตี monster ศัตรูได้อีกครั้งหนึ่ง ก็คือตี double นั่นเอง ก็แนะนำว่าใส่มาใบหนึ่งครับเพื่อได้ใช้ skill หาของนะ เพราะ skill หาของมันค่อนข้างดีอยู่ถ้าพูดตามตรง โอเคครับ ต่อมาก็เป็นตัว Extra Deck นะครับ ซึ่ง Extra Deck เนี่ยผมใส่เป็น monster Link หมดเลยนะ ไม่ได้ใส่ Exceed เลยเขาจะใส่ Exceed ดูก็ได้นะ แล้วแต่ก็ดูเลเวลอะครับว่าเรามีเลเวลอะไรเยอะนะ แต่ผมใส่มาคือไม่ได้ใช้เลยผมเลยแนะนำว่าเป็นลิงก์หมดเลยก็น่าจะดีกว่าครับ ตัวลิงก์ครับผมจะพูดอยู่แค่ สอง ตัวแล้วกันนะ ก็คือตัวของ a v e n g e d Servia ซึ่งใบนี้ค่อนข้างเท่มากนะ อารมณ์ประมาณแบบ Dark Hero เลยถ้าพูดตามตรง <laughs> เหมือนฮีโร่ด้านมืดนะ ใช้ monster ซอมบี้สองตัวในการลิงก์นะ การนี้ครับจะถือว่าชื่อ r e v e n d e d Slayer ครับ ถ้าอยู่บน field ก็คือตัวนี้ มันจะถือว่าชื่อตัวนี้ด้วย การนี้มีเอฟเฟกต์อยู่สองอย่างครับ ซึ่งสามารถใช้ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งทั้งสองอย่างเลยเนาะ เอฟเฟกต์แรกครับ คุณสามารถเลือกเวนเดตการ์ดในสุสานหนึ่งใบครับ เอาขึ้นมือได้ คือหยิบได้หมดเลยครับ ขอให้ติดชื่อเวนเดตพอ จะเป็นเวทพิธีกรรม จะเป็น monster หยิบได้หมดเลย แล้วก็อีกความสามารถครับ เป็นเอฟเฟกต์ลดพลังเนาะ ในช่วงคำนวณความเสียหายครับ ถ้าการเนี้ย battle กับ monster ศัตรูครับ คุณสามารถส่งซอมบี้ type monster จาก deck ลงสุสานใบหนึ่ง แล้วก็ monster อีกฝ่ายครับพลังโจมตีอ่ะจะลดลงเท่ากับเลเวลละสองร้อยตัวที่ทิ้งไป สมมติเราทิ้งเวลหกไปก็ลดพันสองเวลเจ็ดก็ลดพันสี่ประมาณนั้นเนาะ จริงๆก็ลดไม่ค่อยเยอะนะ พอลดแค่เวลละสองร้อยเอง น่าจะลดสักสามร้อยนะ แต่สามร้อยก็แรงไปนะ <laughs> สองร้อยก็พอแล้ว โอเค แล้วก็ตัวต่อมาครับตัวของบาโลโลดดากอนครับ เรียกว่าผมได้ใช้บ่อยมากอย่างที่พูดไปนะ ใช้ monster สามตัวในการลิงก์ครับ มีความสามารถครับ การนี้ไม่โดน target จาก effect monster แล้วก็ turn ละครั้งคุณสามารถเลือก monster บน field ใบหนึ่ง Attack Def ลดห้าร้อยอีกความสามารถครับ ถ้าการได้โจมตีใส่ monster ศัตรูใช่ไหม สามารถขโมย monster ศัตรูมาครับ ลงในโซนที่ตัวนี้ชี้ได้ ก็ดูลูกศรให้ดีครับ ถ้าลูกศรไม่มีที่ว่างก็ขโมยมาไม่ได้นะ ระวังเรื่องลูกศรด้วย ส่วนที่เหลือครับก็เป็นลิงก์สามัญนะ มี Nightmare Unicorn Deco Talker อันนี้ไม่รู้กันใส่มาจะได้ใช้เปล่าคืออะไรเนี่ย ลาสเตลไลเกอร์แล้วก็ตัวของ Nightmare Phoenix แล้วก็ Link Disciple ใส่มาเปิดเจอเจ้า อีบรีเนาะโอเค ก็ deck เนี้ยพูดตรงๆว่า deck ค่อนข้างเต็มครับ ไม่ค่อยมีที่ว่างให้ใส่ตัวของพวกการ์ดสามัญถ้าจะใส่ก็คือต้องเพิ่มจำนวน deck เอา deck ก็จะเยอะขึ้นประมาณนั้นเนาะเพราะว่า deck มันเต็มจริงๆพูดตรงๆมันสำคัญหมดเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย โอเคครับมา เราได้เป็นฝ่ายเริ่มหลังครับ เจออีกฝ่ายเป็นตัวของแจ็คแอตลาสนะ ก็เป็น deck Red Demon นะ ซึ่งก็น่าจะเป็น deck meta ละ
いずれあなたとは
<laughs> ช่วงนี้เจอบ่อยมาก
一戦交えなければと思っていたのよ。
แต่คนเนี้ยพูดตรงๆว่าเขาน่าจะเล่นพลาดนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
あなたの。
เพราะผมไม่เคยเล่นตัวของ deck แจ็คนะ แต่คิดว่าน่าจะเล่นพลาด เขาใช้ skill Rolling Soul ครับ เขาเลือก skill เนี่ยทำให้ monster Resonator ที่ตั้งการอะไม่ถูกทำลาย แล้วเขาก็ลงตัวของ Red Splinter มา แต่เขาไม่กดเทค งงเหมือนกันว่าเขาเผลอไปกด no หรือเปล่านะ แล้วก็จบ turn อันนี้ผมงงเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ตานี้ผมจะให้ดู combo แล้วกันนะ ก็เมื่อเริ่ม turn ครับ skill Master of Light ทูนะเสกตัวของไว้ต่อเนื่องมา อันนี้ผมใช้เป็น skill Master Light ทูเนาะ มาวางไว้ field ไปครับ อันนี้ถือว่าโชคดีนะใส่มาแค่ใบเดียวขึ้นมือด้วย แต่ศัตรูเปิดไซโคนนะ <laughs> เรียกว่าน่าเสียดายที่ไม่ใช้ไม่ได้ใช้ skill ใช้ตัวของเวทไปดีครับ Limited Evolution Evolution ครับสามารถใช้วัตถุดิบจาก deck ได้เนาะผมก็ทำการส่งเจ็ดดาวจาก deck ตัวเดียวไปเลยครับลงมา แล้วก็ล้มแบบปกติครับ ลงนกไปทำลิงก์สองครับ เรียกเป็นตัวของ a v e n d e s e v i a ครับ นี่ Dark Hero สุดเท่ครับ <laughs> แล้วก็ตัวนี้ครับ เมื่อถูกส่งลงสุสานครับ แล้วก็ตัวของนกครับ แสดงมือครับอัญเชิญพิเศษกลับมาได้ ส่วนตัวของบัตเทิลลอยครับหยิบ monster พิธีกรรมขึ้นมือ แล้วก็ทิ้ง monster หนึ่งใบจาก deck ผมทิ้งมาตัวของ Limited Savior ครับ แล้วก็ใช้ตัวของ Origin ครับ ชุบตัวหกดาวครับ โดยใช้วัตถุดิบจากมือเนาะปึ๊บชุบกลับมา เรียก Slayer มาครับ แล้วก็ skill ของอาเซเวียครับ สามารถเอาการ์ดเวนเดตในสุสานขึ้นมือได้ ผมก็หยิบตัวของ Origin กลับมาเนาะ แล้วก็ทำลิงซี่ครับ <laughs> เห็นไหมมันทำง่ายครับ คือจริงๆมันมี combo หลายแบบครับในการทำลิงซี่ได้นะปึ๊บมาครับบาโลโลดราก้อน เสียดายไม่มี cutscene นะ เราไม่ได้เล่นตัวของรีวอเวอร์เอฟเฟกของเซเวียครับลงสุสานนะหยิบเวทพิธีกรรมแล้วก็ทิ้ง deck ใบหนึ่งทิ้งอนิมาไปเนาะใช้ตัวของ Origin ครับอย่างที่บอกไปครับ Origin ไม่ติด once per turn และสามารถใช้วัตถุดิบจากสุสานในการรีมูฟได้ ผมชุบตัวนี้ครับโดยรีมูฟตัวมันเองออกไป อ่ะชุบกลับมา แล้วก็ตัวของอนิมาครับรีมูฟออกนอกเกม เอาตัวหนึ่งจากที่โดนรีมูฟกลับมาครับเรียกตัวของนกมา แล้วก็ใช้พิธีกรรมครับ อ่ะใช้นก สอง กับตัวของตัวนี้ครับในสุสานออกนอกเกมเป็นแปดเนาะเรียกตัวของ Executor มา ปึ๊บ แล้วก็ Battle Lord ครับ remove เวท turn นี้ฝ่ายห้ามใช้ monster ไม่ใช่สิ คือผม remove เวทไปครับ แล้วก็ประกาศ monster นะ turn นี้ศัตรูไม่สามารถใช้งาน effect monster ได้ ก็กันเพื่ออีกฝ่ายมีไคลอย แต่น่าจะไม่มีหรอก โอเค แล้วก็ตีปิดเกมประมาณนี้นะ อันนี้ไม่เป็นอะไรมากครับศัตรูมาเล่นพลาดนะ ก็ deck นี้ครับ ต้องใช้ความชำนาญสูง ถ้าต้องมีสติแล้วก็ต้องฝึกเล่นไปเรื่อยๆ ถ้าฝึกเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ชินเองบอกตามตรงนะ คือถ้าเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยมันเล่นยากมาก มาครับได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับ เจออีกฝ่ายเป็นตัวของจูไดครับ ซึ่งเขาเล่นเป็น skill Favorite Duel นะ ไม่ใช่ Hero อะไร นานๆทีเจอเนาะ มาครับ เมื่อเริ่ม turn ครับเสกตัวของเวฟต่อเนื่องมาเนาะด้วย skill Master of Light ทู อัญเชิญมันจูไปครับเอฟเฟกต์มันจูครับ ผมหยิบเป็นมอนพิธีกรรมนะเพราะเวทเรามีเยอะแหละหยิบตัวของ Battle Lord มา ใช้เวทพิธีกรรมครับ Evolution สามารถใช้วัตถุดิบจาก deck ได้ รอบนี้ผมส่งตัวของ สาม ดาว แล้วก็มันจูซี่ครับเป็น เจ็ดเนาะในการเล่น Battle Lord มาฟึบ แล้วก็ skill หมาครับผมทิ้งเวทไปเนาะชุบกลับมา แล้วก็ทำลิงก์สองครับ ลงมาตัวของ a v e n d e s e v i a ครับ แล้วก็แน่นอนครับ skill ของ Battle Lord ครับ หยิบมอนพิธีกรรมแล้วก็ทิ้งหนึ่งใบผมทิ้งอนิมาไป เอฟเฟกเซเวียครับเอากราฟเวนเดตขึ้นมือผมหยิบ Origin เนาะใช้ Origin ครับ remove เจ็ดดาวไปครับ เพื่อเรียกตัวของเซเลเยอร์จากมือปึ๊บ แล้วก็เอฟเฟกต์อนิมาครับรีมูฟออกเกมชุบหมากลับมา อันนี้เราเริ่มก่อนไงผมไม่อยากเล็กตัวของไอ้เจ้าบอลโหลดมานะ ก็จบไว้ที่ประมาณนี้ก่อน ศัตรูใช้ไซโคนครับ อันนี้ก็ชิบหายเหมือนกันนะโดนยิงไป อ่ะกองผู้พันครับหยิบตัวของลิควิดมา เอาไงต่อจ๊ะ แล้วเขาก็ใช้ skill Favorite Duel เนาะ ก็แสดงไม่ใช่สิ ทิ้งแล้วก็หยิบตัวของ Miracle มาเป็นการเซกขึ้นมือเนาะ ใช้ Miracle Fusion ครับ remove ไป สองตัวเรียกเป็น Neos Knight แล้วก็ Effect Liquid เนาะจั่วสองทิ้งหนึ่งได้ ฟึบฟึบฟึบ โอเคมอบการ์ดสองใบมอบ monster battle ครับตีมาอันนี้ปล่อยตายไป อันนี้ผมก็ปล่อยตายครับที่จริงผมสามารถใช้ตัวของ Origin ครับกันตายได้ครั้งหนึ่งนะ แต่ผมไม่ใช้ เพราะผมจะใช้เอฟเฟกที่ สอง ของมันก็คือ เมื่อลงสุสานครับสามารถหยิบเวทพิธีกรรมแล้วก็ทิ้ง deck ได้หยิบตัวของ Origin ขึ้นมือแล้วก็ทิ้งเวลแปดไป มาครับเข้า turn จั่ว อัญเชิญมันจูไปครับอันนี้จั่วเทพพอดีนะก็เอฟเฟกต์มันจูจิ้มพิธีกรรมได้ยี่สิบหกดาวมา แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์เซเวียครับขุดขึ้นมือเนาะเอาตัว Origin แล้วก็ใช้ Evolution ครับ อ่าชุบหกดาวครับแล้วก็ใช้วัตถุดิบจาก deck ได้ใบนี้เนาะ แล้วก็ชุบเซเยอร์กลับมา ศัตรูเปิด Warning Point ครับ Warning Point เนี่ย negate แล้วก็ห้ามเอาไป Fusion Synchro Exit Link แต่พิธีกรรมยังได้อยู่ผมก็เลยสั่งเวยตัวนี้ทิ้งไปเลย <laughs> ก็เป็นจุดอ่อนหนึ่งเดียวของ Warning Point เนาะก็คือพิธีกรรมกับการสั่งเวย นะเอฟเฟกต์ตัวของ Slayer ครับหยิบ Origin แล้วก็ทิ้งไป ก็คือมันจะงงนิดนึงนะ deck นี้มันต้องฝึกเล่นจริงๆอ่ะใช้ Origin อีกรอบครับชุบเวลเจ็ดกลับมาครับก็ใช้จากมือแล้วก็รีมูฟหมาออกไปเนาะ อันนี้เวลเกินได้นะไอพวกพิธีกรรมของ deck เวนเดตเนี่ย เอฟเฟกต์ Battle Lord ครับ remove เวทแล้วผมก็ประกาศ trap card นะก็คือ turn นี้ไฟห้ามใช้งานกับกับดัก แล้วก็ทำลิงก์ซีครับลงเป็นบอลโลดเอ้ยบอลโลดมา แล้วก็ Origin ไปสุดท้ายครับนี่ชุบแป้ดาวครับรีมูฟหกหกไป ปุ๊บ มาครับ Executor Battle ครับบอลโลดครับ skill ขโมยเนออสไนท์มาเนออสไนท์ตีครับแล้วก็ตีปิดเกม turn นี้เขาใช้กับดักไม่ได้นะด้วยเอฟเฟกต์ Battle Lord ก็จบเกมไปเนาะ ก็ประมาณนี้นะก็บางคนอาจจะดูแล้วงงผมเองก็อธิบายงงเหมือนกันเพราะว่ามันค่อนข้างซับซ้อนครับถ้าพูดตามตรงนะสำหรับ deck นี้มันเล่นยากมากต้องต้องฝึกเอานะ มาครับอันนี้เราได้เป็นไฟล์เริ่มหลังครับอีไฟล์เป็นเจโนจีนะ ไฟล์เป็นกิตอันนี้เราค่อนข้างได้เปรียบครับเขาเล่น deck อินฟนอยนะแต่อินฟนอยเขาแบบ มือไม่ดี <laughs> จริงๆถ้าอินฟนอยมือดีเราจะแพ้ครับเพราะว่าอินฟนอยมีความสามารถในการรีมูฟการ์ดสุสานซึ่ง deck เนี้ยมันใช้สุสานเป็นหลักไง ก็ถ้าโดนรีมูฟเยอะเราจะเสียเปรียบครับแต่ศัตรูมือมันไม่สวยไง มาครับ skill นอกเซกมา อันเชิญบันจูไปครับเอฟเฟกต์บันจูมาลงผมหยิบเป็นตัวของ Origin ครับ ฟึบแล้วก็ใช้ Evolution ครับสามารถใช้วัตถุดิบจาก deck ได้ผมส่งตัวของคอไปเพื่อแลกตัวของ Battle Lord ครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของคอครับ remove หนึ่งใบสุสานออกนอกเกมครับชุบตัวเองกลับมา แล้วก็กด Battle Lord ครับ remove การ์ดสุสานประกาศ monster ครับ turn นี้ศัตรูไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ monster ได้ นะแล้วก็ทำลิงก์สองครับเป็น Avenged Savior ครับ เอฟเฟกต์ Battle Lord ครับเลือกสุสานจิบมอนพิธีกรรมแล้วก็ทิ้ง deck ผมทิ้งตัวของเวลซีไปเนาะแล้วก็ใช้ Origin ครับใช้จากมือกับสุสานรีมูฟออกนอกเกมครับ เรียกมันตัวของ Slayer มาปุ๊บ เอาจริงตัวนี้ผมพลาดนิดหนึ่งนะผมควรใช้ skill หมาชุบกลับมาก่อนแต่ไม่เป็นไรเนาะแล้วก็ทำลิงก์ซีต่อเลยครับนั่นนะครับเรียกเป็นตัวของบาโลโรดากอน เป็นไง <laughs> ได้ใช้บ่อยไหม แล้วก็ skill Slayer ครับหยิบขึ้นมือแล้วก็ทิ้งไปทิ้งอนิมาไปครับ เอฟเฟกต์หมาครับทิ้งมือหนึ่งชุบกลับมาเอฟเฟกต์อนิมาครับรีมูฟชุบ monster ที่โดนรีมูฟหนึ่งตัวกลับมาได้ แล้วก็ใช้ไว้พิธีกรรมครับ ชุบเจ็ดดาบครับโดยใช้วัตถุดิบจากบน field เนาะซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าใช้ไอ้พวกลูกกระจอกจากบน field เนี่ยจะมีการแจกเทคให้ ซึ่งหมาจะสามารถรีมูฟไว้กับดักส่วนตัวนี้สามารถรีมูฟ monster ที่จะเป็นพิเศษได้ อ่ะผมก็ใช้ไปครับอ่ะอันนี้ก็ใช้รีมูฟไว้กับดักแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์รีมูฟ monster ไปเลย ปุ๊บก็จบนะแล้วก็ battle ตีปิดเกมเอ้ยยังไม่จบอีกฝ่ายมันมี skill กิตนะเหลือหนึ่ง <laughs> แต่เขาไม่มีทางสู้แล้วไง อ่ะแล้วก็จบ turn ไป มาครับก็ turn จั่วอ่ะจั่วได้ Evolution ก็ใช้ไปนิดนึง ปุ๊บใช้วัตถุดิบจาก deck ได้ นี่ก็ประมาณนี้เนาะก็เล่นยากครับถ้าพูดตามตรงนะต้องฝึกเอานะผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งด้วย แล้วก็ตีปิดนะ โอเคก็ประมาณนี้แหละ <laughs> มาครับอันนี้เราจะเป็นฝ่ายเริ่มหลังครับ อีกฝ่ายเป็น deck Magician ครับ Magician Magic เนาะ โอเคมือถือว่าสวยมากครับเพราะว่าเรามีมันจูกับเวทพิธีกรรมแล้ว อัญเชิญ Black Magician ครับผลจาก skill เนาะ แล้วก็ skill ครับ หยิบฟิวชั่นขึ้นมือ เออเออใช่ฟิวชั่น <laughs> จำไม่ค่อยได้นะแล้วก็ทีไมออสครับเขาใส่มาด้วยเนาะแปลงเป็น Dark Cavalier ถ้า Cavalier เนี่ยจะมีความสามารถในการถ้าโดน target สามารถทิ้งมือหนึ่งใบ negate ได้เนาะแล้วก็ปั๊มพลังใบละร้อยต่อเวกกับดักซึ่งก็เสียเปรียบเหมือนกันว่าพลังมันเยอะ เนี่ยมันกลายเป็นสามพันหนึ่งแล้วแต่นี้ถ้าเจอพลังอีกฝ่ายเยอะกว่าแต่จะสู้ไม่ค่อยได้นะเพราะพลังโจมตีมันจะสุดที่ สามพัน แต่จริงมันก็มี skill ลดพลังศัตรูนะแต่ก็ใช้ค่อนข้างยาก มา ใช้ไฟฟิลครับ ทิ้งมือหนึ่งใบเนาะ ปึ๊บแล้วก็หยิบตัวของเวลเจ็ดขึ้นมือ ใช้ Evolution ครับสามารถใช้วัตถุดิบจาก deck ได้ผมเอาตัวหกดาวจากมือแล้วก็จาก deck หนึ่งดาวเนาะเล่น Battle Lord skill Battle Lord ครับ remove สุสาน ผมประกาศ monster ครับ turn นี้ศัตรูไม่สามารถใช้งาน effect monster ได้แต่ skill เพิ่มพลังเนี่ย skill แรกของ Dark Cavalier เนี่ยมันเป็น skill passive นะเป็นแบบ skill ติดตัวคือมันไม่โดน negate นะมันแค่ห้ามสั่งใช้งานเอฟเฟกต์อ่ะ มันไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ใช้ Origin ครับผมชุบตัวหกดาวมานะ ฟึบ แล้วก็ทำลิงก์สองครับเรียกมันตัวของ a v e n d e s e v i a แล้วก็ skill ของ Slayer ครับกับตัวของ Battle Lord ก็ Battle Lord ครับหยิบหมอนพิธีกรรมแล้วก็ทิ้งผมทิ้งตัวสองดาวไป ส่วนตัวของอ่า Slayer ครับหยิบเวทพิธีกรรมแล้วก็ทิ้งตัวของคอไปเนาะ ทิ้งตัวนี้ไปเอฟเฟกต์ตัวของนกครับแสดงมือแล้วก็ชุบกลับมาเนาะ แล้วก็เอฟเฟกต์ของ a v e n d e s e v i a ครับหยิบพิธีกรรมขึ้นมือ แล้วก็ a v e n d e Call ครับ remove ชุบกลับมาได้ แล้วก็ทำลิงก์ซี่ครับลงมาตัวของบาเรลโรดครับ แล้วก็เวทพิธีกรรมครับ อ่ะใช้หกดาวเนอะไม่ใช่สิชุบหกดาวใช้วัตถุดิบจากมือซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเอาแปดดาวขึ้นมาทำไมนั่นเนี่ย แล้วก็เฟกอนิมาครับรีมูฟเอา Battle Lord กลับมาครับ ปุ๊บแล้วก็ battle ตี เอฟเฟกครับขโมยมาอย่างที่บอกไปครับว่า turn นี้ผมใช้เอฟเฟก Battle Lord ครับ turn นี้ศัตรูไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟก monster ได้ ไปครับอีกฝ่ายใช้ตัวของเวฟฟิลครับไม่คิดว่ามือจะพอนะเนี่ย เรียกเป็นตัวของ The Dark Magician ครับ อ่ะแต่ผมก็ตีต่อครับ ซึ่งจริงๆ The Dark Magician เนี่ยมีความสามารถเมื่อถูกทำลายครับจะเรียก Black Magician กับ Black Magician Girl มานะแต่อย่างที่บอกไปครับว่า turn นี้ผมกด Text Battle Lord ไปทำให้ turn นี้ศัตรูไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ monster ได้เอฟเฟกต์ตัวมันเลยไม่เกิดอ่ะแล้วก็ตีปิดเกมไปครับ อ่ะศัตรูก็ยอมแพ้นะ โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ กับการรีวิว deck VenDread นะครับ ก็ deck เนี้ยพูดตรงๆนะว่ามันต้องฝึกเล่นครับ แล้วก็ต้องแบบใช้ความคิดนิดนึงนะ ต้องฝึกการใช้สุสานให้เป็นนะ เพราะต้องจำเป็นมาก แล้วก็อาจจะแพ้ deck ที่แบบมันมีการรีมูฟสุสานหรือการผนึกสุสานก็อาจจะแพ้ทางได้ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสีย deck นี้เนาะ โอเค ก็ deck นี้เนาะเห็นพูดไปว่ามันใช้อยู่สองบล็อก คือบล็อกของ Curse of Death ที่เป็นบล็อกลดราคาเนาะกับบล็อกของตัวนี้อ่ะ Vended Sphere ที่เป็นบล็อกของบาเรลแล้วก็มีบาเรลโหลดที่เป็นตัวแบกของผมด้วยนะ <laughs> ก็เอามาใส่ได้ โอเค ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะ ส่วนเรื่อง skill ก็ใช้เป็น Master of Light อะไรก็ได้แหละ แล้วแต่พวกท่านนะ ก็มี หนึ่ง มี สอง แล้วก็มี skill ปรับเวล อ่าเลือกได้หมดเลย หรือใครจะใช้ skill พวกจั่วเทพ Destiny Draw ก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่เหมือนกัน โอเค ก็คงประมาณนี้นะ เออ แล้วก็มีบรรจูด้วยนะ บรรจูเป็นสามัญของสายพิธีกรรมนะ เป็นไปได้ก็ควรมีติดไว้นะ แนะนำเลย โอเค ก็ไม่มีอะไรจะพูดแหละ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ ขอบคุณบาโลโลดมากครับที่แบกคลิปนี้